สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว สุดหลอนพ่อตายอืดคาห้องเช่าลูกยันช่วงเย็น เพิ่งเห็นนั่งคร่อมจักรยานยนต์ ชายวัย 49 พนักงานส่งอาหาร ป่วยโรคเครียดเบาหวานตายอืดคาห้องเช่าย่านถนนพุทธบูชากทม.ตำรวจคาดโรคประจำตัวกำเริบผงะลูกชายเผยเพิ่งเห็นพ่อเมื่อช่วงเย็นนั่งคร่อมจกย เล่นมือถือยืนยันจำแม่น จากข่าวนะครับเมื่อเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับเมื่อวันที่ 6 พันตำรวจโทอมรนิทิศยังมีสารวัตรสอบสวนสน.บางมดรับแจ้งเหตุคนเสียชีวิตในห้องพักจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชศิริราชและอาสาสมัครกู้ภัยปอติ๊กตึง ที่เกิดเหตุอยู่ในห้องพักชั้น 3 ของอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านพุทธบูชาแขวงบางมดเขตจอมทองกทม.จากการตรวจสอบมีกลิ่นเหม็นเน่าทั่วทั้งบริเวณ ด้านล่างประตูมีน้ำสีแดงคล้ายเลือดส่งกลิ่นเหม็นเน่าไหลออกมาแต่ประตูถูกล็อกสนิท จึงให้แม่บ้านใช้กุญแจสำรองเปิดออกพบศพนาย เจตรินองอาจอายุ 49 ปีอาชีพพนักงานส่งอาหาร บริษัทดังแห่งหนึ่งนอนเสียชีวิตที่พื้นบริเวณใกล้ประตู ลักษณะนอนตะแคงข้างจมกองเลือดสวมเพียงกางเกงชั้นในสีดำตัวเดียวสภาพบวมอืดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งมีเลือดไหลออกจากปากจมูกหูและทวารหนัก นอกจากนี้ภายในยังพบข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดจากการสอบถามนายรัชพล องอาจอายุ 23 ปีซึ่งเป็นลูกชาย เล่าว่าตนมีพี่น้อง3คนตนเป็นคนสุดท้องซึ่งติดต่อกับพ่อมากที่สุดพ่อพักอาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพัง ตนและพี่ๆแยกย้ายออกมาข้างนอกมานานแล้วเพราะมีเรื่องไม่ลงรอยกันพ่อเป็นคนใจร้อนซึ่งตนพบพ่อครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้ว ช่วงโควิดระบาดครั้งแรกพ่อมีโรคประจำตัวคือโรคเครียดเบาหวาน พ่อเคยบอกจะกินยาฆ่าตัวตายและได้ทำการบริจาคร่างกายไว้แล้ว ซึ่งพ่อเป็นคนที่มีทิฐิคิดมากว่าทำไมลูกๆไม่อยู่ด้วยส่วนแม่แยกทางกับพ่อตั้งแต่เด็ก วันนี้ช่วง 4 โมงเย็นตนแวะผ่านมายังเห็นพ่อนั่งคร่อมรถจักรยานยนต์หน้าร้านกาแฟอยู่เลยใส่เสื้อสีกรมท่าและใส่แมสปิดปากตนจำได้แม่นแต่ไม่ได้เข้าไปทักเพราะคิดว่าพ่อยังโกรธอยู่ สักพักพี่ชายโทรมาบอกว่าพ่อเสียแล้ว ตนยังนึกว่าเจออยู่เลยจึงรีบกลับมาดูก็รู้ว่าความจริงพ่อเสียชีวิตแล้วจริงๆจากการตรวจสอบภายในห้องพักไม่พบร่องรอยบุคคลอื่นไม่มีร่องรอยการต่อสู้สันนิษฐานว่าโรคประจำตัวอาจกำเริบ แล้วล้มโดนขวดในห้องกระจัดกระจายและเสียชีวิตโดยที่ไม่มีผู้พบเห็นเนื่องจากพักคนเดียว เบื้องต้นตำรวจจึงมอบศพให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชเพื่อหาสาเหตุก่อนให้ญาติมารับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ